สวัสดีครับ ขออนุญาตตรวจรถครับ ขอบคุณครับ เชิญครับ
ปีนี้ใกล้งานเกษียณแล้ว โรงเรียนเรามีครูท่านไหนเกษียณไหม
อืม นั่นสิ ไม่รู้เหมือนกัน อืม
อืมใคร เสียงอะไรเสียงอะไร
เสียงแจ้งเตือนโนว Channel นี่ข่าวงานเกษียณมาแล้ว
ไหน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ นว Channel พบกับดิฉัน แตงโม ใน อี พี พิเศษ สืบครรลอง ประณตน้อมบูชา ปูชนียาศรีแสดขาวค่ะ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนหนองสูงสามัคคีวิทยา มีครูและบุคลากรทางการศึกษา เกษียณอายุราชการ สี่ ท่านค่ะ นางสาวศิราณีกลางประพันธ์ เกิดเมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยเจ็ด ประวัติการศึกษา ปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการวิจัยและพัฒนาการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการคอมพิวเตอร์ศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม มัธยมศึกษา มศสาม โรงเรียนหนองสูงสามัคคีวิทยา จังหวัดมุกดาหาร มศห้า โรงเรียนคำชะอีวิทยาคาร จังหวัดมุกดาหาร ประวัติการรับราชการ บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองโคบาล สำนักงานการประถมศึกษา อำเภอแก้งสนามนาง จังหวัดนครราชสีมา ในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนหนองสูงสามัคคีวิทยา อำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ รวมอายุราชการ ยี่สิบหก ปี นางสุธีราคันสอน เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยเจ็ด ประวัติการศึกษา ปริญญาโท หลักสูตรและการสอน กสม มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ปริญญาตรี คหกรรมศาสตร์ศึกษา คสบ วิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล กรุงเทพมหานคร มัธยมศึกษา โรงเรียนดอนเมือง ทหารอากาศบำรุง กรุงเทพมหานคร ประวัติการรับราชการ บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ตำแหน่งเจ้าพนักงานเคหกิจเกษตรสอง ประจำสำนักงานเกษตรอำเภอกุสุมาน จังหวัดสกลนคร สังกัดกรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ โรงเรียนหนองสูงสามัคคีวิทยา อำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามุกดาหาร ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ รวมอายุราชการ สามสิบสาม ปี สี่ เดือน นางนภามาศแสนโคตร เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยเจ็ด ประวัติการศึกษา ปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต คบ วิชาเอกพละศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร มัธยมศึกษา มศสาม โรงเรียนหนองสูงสามัคคีวิทยา จังหวัดมุกดาหาร มศห้า โรงเรียนนารีนุกูล จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติการรับราชการ บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ระดับสาม โรงเรียนชัยปัญญาวิทยานุสรณ์ สำนักงานสามัญศึกษาจังหวัดมุกดาหาร ในวันที่ ยี่สิบ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหนองสูงสามัคคีวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบสอง ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ รวมอายุราชการ สามสิบ ปี นายวีรวัฒน์อาจวิชัย เกิดเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยเจ็ด ประวัติการศึกษา ปริญญาตรี เทคโนโลยีการเกษตรบัณฑิต ทสบ สาขาเทคโนโลยีการผลิตสัตว์ วิทยาลัยคณาสวัสดิ์ จังหวัดมหาสารคาม มัธยมศึกษา มศสาม โรงเรียนหนองสูงสามัคคีวิทยา จังหวัดมุกดาหาร มศห้า โรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ประวัติการรับราชการ บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบหก ตำแหน่งนักการภารโรง โรงเรียนหนองสูงสามัคคีวิทยา สำนักงานสามัญศึกษาจังหวัดมุกดาหาร ปัจจุบันดำรงตำแหน่งพนักงานพัสดุสสี่ รวมอายุราชการ สามสิบ ปี สอง เดือน ต่อไปเชิญรับชมการสัมภาษณ์ ครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เกษียณอายุราชการทั้งสี่ท่าน โดยพี่ชมพู่ พิธีกรภาคสนามของเราค่ะ
ความภาคภูมิใจในการรับราชการของคุณครูคืออะไรคะ
จากเท่าที่ ทำงานมาหลายที่เนาะเราก็มีความรู้สึกว่า อาชีพครูเนี่ยเป็นอาชีพที่เราตัดสินใจไม่ผิดนะคะที่เราเลือกอาชีพนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะเราจะไม่ได้อยู่ในในท้องถิ่นของตนเองจะมีอาชีพอยู่ในเมืองหลวงมากกว่านะคะก็เลยมีความคิดว่า อาชีพอะไรที่ทำให้ตนเองทำเงินได้เยอะๆอย่างเงี้ยแล้วก็ มีมีอะไรล่ะเขาเรียกว่ามีเศรษฐกิจที่ดีนะคะก็เลย ตัดสินใจว่าเราจะอยู่ตรงนั้นดีแล้วแต่ด้วยโอกาสแล้วก็เขาเรียกว่าโชคชะตาชีวิตก็ว่าได้นะคะคุณแม่ของครูนะคะเป็นเป็นคนที่ ต้องการอยากจะให้มาอยู่ในท้องถิ่นของตนเองก็เลยตัดสินใจนะคะมาดำรงอาชีพครูพอมาแล้วก็รู้สึกว่าไม่ผิดหวังแล้วก็ นึกถึงว่าอาชีพครูเป็นอาชีพที่มีบุญมากเลยนะเนื่องจากว่าเราได้อยู่ในท้องถิ่นของตนเองอยู่ได้ทำกิจกรรมซึ่งมันอยู่ในถิ่นของตนเองแล้วก็คนที่อยู่นักเรียนก็จะเป็นญาติญาติกันนะคะก็เลยมีความรู้สึกว่า ได้บุญแท้ๆแล้วที่ได้ได้มาเป็นครูที่ที่โรงเรียนนี้นะคะอันนี้ก็คือความรู้สึกที่ ภาคภูมิใจนะคะเป็นครูแล้ว ได้บุญและก็เป็นครูแล้วไม่ผิดหวังค่ะ
ได้อยู่ ในแวดล้อมความน่ารัก ของผู้บริหารบุคลากร นักเรียนทุกๆรุ่นตลอดมา และก็เป็นความโชคดีของ ผมเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้อยู่แวดล้อมแบบนี้
สำหรับคุณครูนะคะอาชีพ ครูนี้เป็นอาชีพที่คุณครูใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กนะคะตั้งแต่เรียนจบมัธยมปลายก็มีความตั้งใจ ที่จะต้องสอบเป็นครูให้ได้นะจากนั้นก็ทำความฝันตัวเองให้เป็นจริงโดยมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ จะต้องสอบให้ได้ยังไงก็นะเสร็จแล้วก็พอพอได้แล้วเรียนจบนะคะได้มาทำงาน ก็มีความภาคภูมิใจที่มีต่อลูกศิษย์นะคือ ลูกศิษย์ ได้ลูกศิษย์ที่เราได้อบรมสั่งสอนให้ความรู้เขา แล้วเขา ได้นำความรู้ที่ได้นะคะ ไปประกอบอาชีพและก็นำไปใช้ในการดำเนินชีวิตของเขามองแล้วว่าประสบความสำเร็จในชีวิตอันนี้เป็นความภาคภูมิใจของครู ค่ะ
การที่เราได้เห็นพัฒนาการของของเด็กนักเรียนเวลาเรามาเป็นครูเราได้เห็นพัฒนาการของเขาที่เขาเจริญเติบโตที่เขาได้นำความรู้ว่าที่มีการแลกเปลี่ยนที่มีการได้ ประสบการณ์ที่เราได้ได้ให้เขาอะ เอาไปใช้ในในชีวิตประจำวันหรือว่าไปใช้ในการประกอบอาชีพของเขานะคะตรงนั้นเนี่ย เราเห็นแล้วก็เออก็ก็ภาคภูมิใจแหละก็เห็นแล้วแบบชื่นชมชื่นชมว่าเออเขาสามารถที่จะดำเนินชีวิตในในอาชีพการงานของเขาอะจนกระทั่งประสบความสำเร็จตรงนี้อันนี้คือความภาคภูมิใจ ที่ได้มาเป็นครูค่ะ
อยากให้คุณครูพูดประโยคสั้นๆ ถึงนักเรียน คณะครู และผู้บริหารหน่อยค่ะ
สำหรับ สิ่งที่ครูอยากฝากถึงนักเรียนทุกคนนะคะ ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ครูมาอยู่ที่นี่ครูก็ได้ มองดูทั้งพฤติกรรมของนักเรียนโดยเฉพาะการทำงานในกลุ่มกิจการนักเรียนครูอยากฝากให้นักเรียน เป็นคนที่มีระเบียบมีวินัย มีความตั้งใจในการเรียน เพราะสิ่งเหล่านี้จะทำให้พวกเราประสบความสำเร็จ ในชีวิตของเรา และก็ต้องขอขอบคุณผู้บริหาร คณะคุณครูทุกท่าน ตลอดระยะเวลาที่ร่วมงานกันมานะคะ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ ดูแลกันและกันนะคะ ก็ ถึงแม้ว่าเกษียณไปเราก็ยังถือว่า มีความผูกพันกันอยู่นะคะท้ายสุดนี้ก็ฝากคำว่าด้วยรักและผูกพัน จากคุณครูนภามาศแสนโคตรค่ะ
อืม คำคำแรกที่นึกได้นะคะสำหรับนักเรียนก่อนนะคะอืม ก็คืออยากจะขอโทษ ขออโหสิกรรมเลยนะคะกับนักเรียนที่แบบว่า หนึ่งครูจำเป็นที่จะต้องใช้เสียง ใช้คำที่ไม่ต้องแปล ให้กับนักเรียนเพราะว่าถ้านักเรียนเนี่ยถ้าเขา ต้องพูดอ้อมอย่างเงี้ยพูดวาจาที่แบบว่าสุภาพสุภาพอ่อนโยนอะไรพวกนี้น่ะที่จริงนะใครๆเขาก็ชอบแต่ทีนี้น่ะเมื่อนักเรียนกว่าเขาจะตื่นขึ้นมาได้เนี่ยเราต้องเอาเขาให้อยู่ก่อนอันนี้นะก็จำเป็นที่จะต้องพูดเสียงดัง แล้วก็บางทีอาจจะต้องใช้ภาษาถิ่นด้วยนะคะ อันนี้ก็เลยบางคนก็ชอบ บางคนก็ไม่ชอบ ไม่ชอบจะค่อนข้างจะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ แต่ว่าบางคนก็เขาได้ตื่นนะคะ ได้รู้เออว่าอันนี้เขาทำไม่ถูกนะอย่างเงี้ยเขาก็จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ซึ่งตรงนี้เราก็เกิดความภาคภูมิใจในส่วนหนึ่ง แต่ทีนี้นักเรียนที่เอ่อเขา บางคนเขาอาจจะโกรธเลยก็ได้นะคะ แต่ก็เมื่อถ้าเขาโกรธครูก็ขอโทษนะคะ ก็ขออย่าได้ผูกใจเจ็บไปหาครูว่าเออครูคนนี้เออ ไม่น่ารักเลยไม่สวยอย่างเงี้ยก็เลย <laughs> อาจจะคิดสำหรับนักเรียน แต่สำหรับครูแล้วครูคิดว่าครูไปอยู่โรงเรียนอื่นๆหลายๆโรงเรียนนะคะโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่สี่นะคะจากเท่าที่มีผู้บริหารมาและก็เป็นเพื่อนร่วมงานกับครู ครูก็จะรู้สึกว่าที่นี่นะคะเป็นที่ที่แบบว่า ประทับใจที่สุดนะคะ และก็เนื่องจากว่าผู้บริหารก็เป็นคนที่แบบว่า ให้โอกาส และก็เพื่อนครูอย่างนี้ก็เป็นคนที่แบบว่าอัธยาศัยดีต่อกันและกัน มีความเป็นญาติ มีความเป็นมิตร และที่สำคัญที่สุด เท่าที่ไปทำงานมาแล้วก็ โรงเรียนนี้ถือว่าทั้งครูและผู้บริหารนะคะ เป็นคนที่มีคุณภาพสูงมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ ฝากถึงนักเรียนนะคะก็อยากจะให้ตั้งใจเรียนนะคะ ตั้งใจเรียนหนังสือเนี่ยแหละนะคะก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะคะในในในสิ่งที่ตัวเองมุ่งหวังนะคะแล้วก็ขอขอบคุณนะคะคณะกรรมการ คณะคุณครูเนี่ยแหละนะคะทุกท่านนะคะที่คอยให้กำลังใจมาตลอด ท้ายนี้ก็คือ ก็คงจะฝากเอาไว้ก็คือขอให้ทุกคนเนี่ย ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นครูก็ชีวิตราชการนักเรียนก็ประสบความสำเร็จในในการเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ถ้าอยากอยู่ที่ดีๆมีคุณภาพ มีมาตรฐาน เราต้องลงมือทำด้วยมือเราเอง ชีวิตทุกชีวิต ต้องดิ้นรน เพื่อหาอยู่ ในที่ดีๆของตัวเอง ฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเกิดด้วยน้ำมือของเราเองถึงจะได้มีความสุข
ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรายการ นว Channel แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไป ดิฉันแตงโมใน อี พี พิเศษ สืบครรลอง ประณตน้อมบูชา ปูชนียาศรีแสดขาว ขอขอบคุณค่ะ
เออแล้วเราจะทำอะไรให้ครูดีล่ะ
อืมฉันว่าแบบนี้ดีไหม
มุทิตา ปูชนีย์ศรีแสดขาว พวกเราชาวนว พร้อมใจสาน ร่วมรักษาสืบต่อ ปณิธาน คณาจารย์มีพระคุณ หนุนนำมา ครูผู้สร้างทางชีวิตเป็นมิ่งศรี ศิราณีครูดีเด่นเห็นคุณค่า คอยสั่งสอนส่งเสริมศิษย์นิจเรื่อยมา หลอมศรัทธาแสดขาวสกาวงาม ถึงคุณครูสุธีราใจเป็นมิตร ท่านสอนศิษย์กอบอาชีพรีบไถ่ถาม ด้วยอาหารคาวหวานชวนติดตาม สมญานามงานชุมชนผ่องอำไพ นภามาศปราดเปรื่องเรื่องชีวิต สอนให้รู้ถูกผิดคิดไฉน ครูท่านนี้กฎระเบียบไม่รองใคร สานสายใยแบ่งปันฉันอารี เด่นความกล้าคือบุรุษสุดพิพัฒน์ วีรวัฒน์ขยันสร้างทางสุขขี มุ่งมานะอัชฌาสัยด้วยไมตรี คุณความดีประจักษ์อยู่คู่สังคม เวียนเวลามาถึงวันพลันเกษียณ วันภาคเพียรเปลี่ยนวิถี ดีสุขสม ฤกษ์ดิถีปีเกษมเปรมชื่นชม สุขภิรมย์ ทั้งสี่ท่าน นิรันดร